หวัดดีครับพี่น้องของลุงสม มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอ ไม้ดอกไม้ประดับปลูกในกระถางปลูกหน้าบ้านในสวนเป็นไม้มงคล สีสันสวยงามนะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษว่า ฟิโลเดนดรอนสีทองล่ะครับพี่น้อง ฟิโลเดนดรอนสีทองเป็นไม้พืชที่สวยงามเป็นไม้เลื้อยเนื้ออ่อน อายุหลายปีลำต้นอวบน้ำเลื้อยพันด้วยรากพิเศษที่ออกตามข้อ ใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับรูปรีแกมรูปขอบขนาดกว้าง สี่ถึงแปด เซนติเมตร ยาว แปดถึงสิบสอง เซนติเมตร ปลายในแหลม โคนใบมนขอบใบเรียบ แผ่นใบหนา ผิวใบด้านบนสีเขียวอ่อน แกมเหลืองเป็นมัน ก้านใบสีชมพู มักบ่มีช่อดอก อัตราการเจริญเติบโตของเพิ่นนี่เป็นไปด้วยความเร็ว ปลูกง่าย เกิดเร็ว งามเร็วล่ะครับพี่น้อง เป็นดินร่วนนะครับ มักแสงแดดรำไรนะครับ บ่ว่าบ่มักแสงแดดจ้าจนเกินไป ให้น้ำปานกลางล่ะครับพี่น้อง การขยายพันธุ์กะนะครับ ปักชำยอดได้เลยนะครับ เป็นยอดเป็นราก นิยมปลูกลงกระถางให้เกาะพันหลัก เพื่อประดับในที่ร่มนะครับ แสงแดดรำไรไม่ควรถูกแสงแดดจัดจนเกินไปเพิ่นว่านะครับ เพราะจะทำให้ใบไม้แห้งนะครับ หากปลูกในสวนแนวตั้งควรปลูกในระดับล่างที่ชุ่มชื้น จะเติบโตได้ดี นี่คือไม้ดอกไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมปลูกนะครับ ฟิโลเดนดรอนสีทองล่ะครับ สีเหลืองอร่าม สีเขียวสลับสีทองนะครับ มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกไว้แล้วสวยงามนะครับ ปลูกในกระถางที่บ้านที่สำนักงานกะดีนักแลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ลุงสมสมุนไพร มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอพืชที่ปลูกไว้แล้วสวยงามนะครับ เกิดมูลค่าเป็นพืชเศรษฐกิจก็ได้ ฟิโลเดนดรอนสีทอง นี่คือชื่อภาษาต่างประเทศที่มีความสวยงามสีทองสีทองสลับกับสีเขียว สวยงามตระการตาเป็นไม้เป็นพืชเศรษฐกิจ เอาไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ